มาได้ผลครับ หมายเดิมเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังครับหมายนี้ เฮ้ย หลังนี้ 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 นี่ครับ โอ้โห หลังนี้กินอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับผมท็อปลาดแคครับ วันนี้มาทำการยกปูครับ ยกปู ยกปูนาน้อยครับ หมายเมื่อวานนี้ทางนู้นครับ น้ำมันแห้ง เลยย้ายมาดู ตรงนี้จะมีหรือเปล่าครับ รอติดตามดูครับ เอาแล้ว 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 มาแล้วครับ นี่ครับ อุ้ย ได้อยู่ครับ นี่ครับ เฮ้ย ปูน้อยครับ มายกปูครับวันนี้ เมื่อวานนี้มาปักปลาไม่กินนะครับ แต่ปูกิน ก็เลยมานั่งยกให้ดูดิว่ามันจะได้ไหมครับ เอาแล้วครับ สายตึงแล้ว สายตึงแล้ว โห ยัง เอาแล้วครับ หลังนี้ดึงคันจม ได้แล้วครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้โห กัดอย่างนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงก่อน เดี๋ยวหลุด นี่ครับ ปูน้อยครับ กินเบ็ด เดี๋ยวผมเอาใส่ถุงก่อน ได้อาศัยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องดูครับ อีกหนึ่งแต้มมาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ไปครับ ไปดูกัน ตกทิ้งไว้ ไปเอานี้มาลองนั่ง ตูดเปียก ตอนนี้ผมลองย้ายมาหนึ่งหลังครับ หมายเดิม ดูดิจะมีตัวเหลือไหม แต่น้ำมันตื้นแล้วครับ น่าจะหมดตัวแล้ว เฮ้ย มีตัว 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 ได้แล้วครับ หนึ่งตัวครับ หมายเดิม หย่อนตะกี้เลยครับ สดๆ เอาอีกแล้ว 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 มาแล้วครับ ตัวสองครับ แต้มสองมาแล้วครับ นี่ครับ หมายนี้ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวผมเก็บปูก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาถุงก่อน เอาอีกแล้วครับ หมายนี้ ตัวที่สาม มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย อย่าหลุด ได้อยู่ครับ ทันอยู่ครับ ทันอยู่ เกือบหลุดมือครับ โอ้โห ได้ช็อตเด็ด เอา เดี๋ยวผมไปเอาถุงกระเจียวมาใส่กัน น่าจะเอามาไว้สักสองหลังครับ มาได้ผลครับ หมายเดิมเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังครับ หมายนี้ ไปนั่งตกอยู่นู่นตั้งนาน โห ได้แล้วหนึ่งแต้ม หลังนี้กินอีกแล้วพี่น้อง ดู ดู โอ้ย ปูหนีบ นี่ แต่หลังนี้กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ช็อตเด็ดครับ วันนี้ ปูน้อยครับ เดี๋ยวผมเก็บปูก่อน โอ้ย ปูหนีบ เฮ้ย หลังนี้ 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 นี่ครับ โอ้โห ได้อยู่ครับ หลังนี้กินอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับ ทีละสองแต้ม สองแต้มครับ เอามาสามหลังครับ วันนี้ เมื่อวานนี้ยกอยู่หลังเดียว เอา เดี๋ยวผมเก็บปูก่อนครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับ ว่าจะได้เยอะได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ รอติดตามครับ นี่ครับพี่น้อง หมายนี้ไม่มีผิดหวังครับ วิดเอาแค่พักเดียวครับ นี่ย้อนแสง นี่ ได้ 10 กว่าตัวแล้วอะ นี่ครับ กินอีกแล้วพี่น้อง ผมถ่ายไม่ทันแล้ว เบ็ดสามหลังครับ นี่ครับ อุ้ย หลุด หลุดแล้วก็วางไว้ใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ แบตผมก็จะหมด เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูตอนปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมตกปูก่อน นี่ครับพี่น้อง หลังจากตกประมาณชั่วโมงนึงเริ่มเงียบแล้วครับ ได้ประมาณเกือบ 20 ตัวแล้ว นี่ครับ ปูน้อยทั้งนั้นครับ เริ่มไม่ค่อยกินละ หมดตัวแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งอีกสักแป๊บนึง นี่ครับ ผลงานวันนี้ เหยื่อหมดครับ ได้เยอะกว่าเมื่อวานนี้อยู่ครับ เอาเบ็ดมาสามหลัง เหยื่อหมดก่อน เนี่ยครับ ตกน้ำไหลอย่างเงี้ยครับ คลิปหน้าจะมาทำอะไรให้ดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจท็อปแรดแคร์ไว้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ เหยื่อหมดครับ สวัสดีครับ